เรื่องที่จะมาคุยให้ฟังวันนี้นะคะเป็นเรื่องที่จะทำให้คนไทยที่มีใจรักชาตินั้นดีใจภูมิใจค่ะ เพราะว่ามีการเผยแพร่เรื่องราวใน education dot com เขาทำการสำรวจค่ะ สำรวจกับคนที่เรียนหนังสือ สองหมื่น คนทั่วโลกนะคะ ถามว่าถ้าจะไปเรียนนอกประเทศของเขาเองเนี่ยอยากไปเรียนที่ไหนกัน โดยมีคำถามสองคำถาม ในระดับเอเชียและในระดับโลก สำหรับในระดับเอเชียนั้นท่านเชื่อไหม ว่าประเทศไทยมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ หลายคนอาจจะมองไปที่ญี่ปุ่นหลายคนอาจจะมองไปที่จีนหลายคนอาจจะมองไปที่สิงคโปร์ แต่ปรากฏว่าทั้งญี่ปุ่นและสิงคโปร์นั้นเป็นรองจากประเทศไทยเพราะฉะนั้นเมื่อคำถามบอกว่าอยากไปเรียนที่ไหนในเอเชีย ประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่ง คำถามที่สองเขาถามไป แล้วถ้ามองกว้างไปกว่าเอเชียล่ะ ทั้งโลกล่ะ ปรากฏว่าประเทศไทยเรามานั้น มามาเป็นอันดับสามค่ะ เราเป็นอันดับสาม จากอุ้ยมีตั้งกี่ประเทศในโลกนี้ที่เขาไปเรียนกัน แม้แต่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่คนไทยไปเรียนเยอะๆนะคะเมื่อถามว่าอยากไปเรียนที่ไหนเนี่ยเขายังไม่ติดสิบอันดับแรกเลยค่ะ เออ ทีนี้เรามาดูกันว่าประเทศไทยทำไมมีคนอยากจะมาเรียน นะประการแรกเลยค่ะคนไทย คนที่เขาอยากมาเรียนเนี่ยก็บอกคนไทยนิสัยดี คนไทยมีไมตรีคนไทยยิ้มแย้มแจ่มใสนี่ได้ละข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สอง วัฒนธรรมค่ะ ไทยเรามีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี ซึ่งคนต่างชาติจะใช้คำภาษาอังกฤษว่า exotic คำว่า exotic แปลว่าอะไรที่มันแปลกจากประสบการณ์ดั้งเดิมในบ้านของตนเอง เมื่อเขาเจออะไรที่อุ๊ยอันนี้ที่บ้านเราไม่มีอุ๊ยอันนี้ไม่เหมือนที่บ้านเราเราเรียกว่า exotic เพราะฉะนั้นขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของเราหลายเรื่องหลายอย่างนะครับคนต่างชาติเห็นแล้วทึ่ง ข้อที่สามค่ะ เมื่อมาเรียนอยู่ใครจะไปเรียนตลอดเวลาใช่ไหมคะ ก็ต้องไปเที่ยวบ้าง เขาก็บอกว่าประเทศไทยนี่แหละ มีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายมากสามารถจะท่องเที่ยวได้หลายรูปแบบอยากท่องเที่ยวเชิงผจญภัยอยากท่องเที่ยวเชิงนิเวศอยากท่องเที่ยวเชิงเกษตรอยากท่องเที่ยวเชิงอาหารอยากจะท่องเที่ยวเชิงศาสนาอยากจะท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอยากจะท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ได้หมดเลย เรามีให้เขาหมด เรามีฉายาว่า Kitchen of the World เราเป็นครัวโลก อาหารคาวเราก็หลากหลาย อาหารหวานเราก็หลากหลาย ผลไม้เราก็หลากหลาย แล้วใครได้ลิ้มชิมรสก็จะติดใจทั้งนั้นแหละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานหรือผลไม้ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะที่ทำให้คนเขาอยากจะมาเรียนที่เมืองไทยนะฮะ อีกอันหนึ่งก็คือ เขาคิดว่าค่าครองชีพในเมืองไทยนี้ ถูกค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ถ้าใครเคยไปเมืองนอกเมืองนาก็จะรู้นะคะ เอาค่าโรงแรม สมมติเขาจะไปเที่ยวอ่ะเรียนอยู่กรุงเทพจะไปเที่ยวเชียงใหม่จะไปเที่ยวภูเก็ตนะครับ ค่าโรงแรมในเมืองไทยเนี่ยถูกกว่าเมืองนอกมาก เมืองนอกเราจ่าย สองร้อย เหรียญเนี่ยเทียบกับเมืองไทยก็ประมาณ หกพัน กว่าเกือบ เจ็ดพัน เนี่ยนะคะ เราได้แค่โรงแรม สาม ดาว แต่เงิน หกพัน เจ็ดพัน นี่รับรองได้เลยอยู่เมืองไทยนั้นเป็นโรงแรม ห้า ดาว แต่ถ้าอยู่แค่ สอง ดาว สาม ดาว เราใช้เงินแค่ สองพัน สามพัน นี่คือสิ่งที่คนต่างชาติที่เขาบอกว่าเขาอยากมาเรียนที่เมืองไทย ถ้าเป็นเอเชียนี่ให้เป็นอันดับหนึ่ง ถ้าเกิดทั้งโลกนี่ให้เป็นอันดับสาม เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลต่างๆนานาเหล่านี้ พวกเราคนไทย ควรจะภูมิใจ ควรจะชื่นชม แล้วควรจะต้องบอกกับตัวเราเองว่าเราโชคดีที่เกิดเป็นไทย อยู่ในประเทศที่ผู้คนมีมิตรไมตรี อยู่ในประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์เรื่องอาหารการกิน อยู่ในประเทศที่เราสามารถแสวงหาความสุขได้อย่างหลากหลายรูปแบบ เมืองไทยไม่ใช่กาลาแลนด์ แต่เป็นดินแดนสวรรค์ที่ใครๆก็อยากมา อยากเรียน อยากอยู่ค่ะ